หลุด พอพอทิ้งทวิตเบสโดนเลยทีนี้ อุ้ยโดนเว้ยทีนี้แหละโดนเว้ยใครวะ สายเขียวเนี่ยแหละกลัว อุ้ยโดนนี่ไงโดนเลยอยู่แล้ว ใหญ่แล้วใหญ่ ใหญ่แน่ๆ โดน
สายพันธุ์กันปะเนี่ย
พี่เอาสายคอมหัวลงไป
โอ้โห
พี่ครับรบกวนตักปลาหน่อย เต็มปาก ยังดูเรียบร้อย โอเคครับผมแรกครับมาแล้วตามมาตั้งนานนะ โอเค รู้เรื่องครับ อ๋ออ๋อ ต้มเหรียญต้มหัวอยู่นั่นแหละ ตัวเท่ากันเลยวะโอ้หน่อยก็วะ อ่า เฮ้ย เหยื่อใครวะ
อย่าผม
ในเหยื่อคืนบอกมา โอ้ยมันโต๊ะมันเกี่ยวคีบมันไอตัวไอที่มันขาดน่ะน่ะ
เฮ้ย
ได้เหยื่อคืนพ่อวะ แน่นอนอีหลีวะ
ตัวเดียวกันเป๊ะ
สงสัยมันกัดหัววะ เนี่ย ครับ ได้เหยื่อคืนด้วยนะ อืมเมื่อกี้มันขาดไป นี่อีกตัวหนึ่งที่มันกัดเหยื่อที่ขาดไปครับ โอเคครับผมตัวที่สอง โอเคครับรู้เรื่องที่สองครับ
น่า กินเลยฟ้องอ่ะ
อันเกือบเฮียวะ
โอ้
อันเกือบเฮียวะ
เริ่มแล้วไปอาดมาหาแล้ว
แกโทรมายุ่ง
อืม
อู้จีบแล้วพี่
ตีเลย <coughs> ล้อมันดันลูกอะ <coughs> โอ้แสบกว่า
มันเป็นทางไหนเนาะถึงเดียว
เป็นเวลากูพ่อคือบ่รู้จังที่เห็นวะ
ถี่นะเริ่มถี่จัดแล้วนะ
อืม
ไม้เป็นไม้อะ
มันเริ่มโหดแล้ว ตั้งแต่ ทำมาไม่เห็นคอกไหนที่ดุเท่าคอกที่แหลมสิงห์อ่ะ โอ้คอกนั้นจิกสู้เลยอ่ะ กัดปากใส่ก็ม่อมม่อมน้ำกระจายอ่ะ ที่แหลมก็ใช้แต่ชบิดเบสชบิดเบสอยู่นั่นแหละ ตามสองสองชั่วโมงเนาะคอกนั้นตามแต่หัวสูบโน่นยันไปท้ายนู่นแล้วก็กลับมาที่เก่าแกแก
อืม
เริ่มโมโหไง มันตบอยู่นั่นแหละแกใช้ปลั๊ก สองไม้หลุด พอพอทิ้งสปินเบสโดนเลยทีนี้ โดนเว้ยทีนี้แหละโดนเว้ยไอ้วะ ไอ้เดี๋ยวหนึ่งละกลัว โดนไง
อยู่ ตามตาม ตาม สายพันธุ์กันปะเนี่ย
เชื่อไปข้อหมวงไป
โอ้โหสาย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 
ถึงเด้อถึงเด้อ
โดน
พี่ครับเป็นคนต่อไป เรียบร้อย
เอ้ย
ผม ดาม
เอ้ย
ดามมาตั้งนาน โอเค เรื่องครับ
กดถ่ายไว้เนี่ย
หยุดเร็ว เนี่ยถ้าถ้าเป็นลิโต้นะ พังหมดแล้วเนี่ย ตูแตกหมดแล้วมันบิด
เรียบร้อยครับผม
น่าจะตัวผู้เลย ตัวผู้ทิ้งเลย เฮ้ยเอาทางได้ แล้วถ้าเห็นมันขึ้นก็ตีเลยนะเผื่อเผื่อ เผื่อมันจะมีอาการ ที่ยื่นปาก ยื่นปาก โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
ครับใส่
โอเคเอาอยู่เนาะ พออยู่นี้ ใช่เหรอ โอ้ตัวเมียน่าจะใหญ่น่าจะมีเจ็ดโลได้เลย ถ้าถ้าตัวผู้ไซส์นี้นะ เหนือด้วย สามได้ไหม
สองเจ็ดสองแปด
อืมเกือบ มีเรื่อง ตัวแรกมาแล้ว ไม่ว่ามีเขาหรือหลังแค่
ไม่ชอบหรือเปล่า อาการมันเป็นยังไงสัมภาษณ์หน่อย
ถือขึ้นมายังกล้องนะ
ไฟแช็ก ไฟแช็กไฟแช็ก สัมภาษณ์นะว่าพันกล้องกันเลย
ว้า ว้ามานอนเหรียญเลย นอนเหรียญ
นานาขอเหยื่อหน่อยครับ
นอนเหรียญ
เบิ่งเสียงเอา เบิ่งเสียงโอ้ตายตายตาย สวัสดีครับบ๊ายบาย สู้ต่อครับนานะ ลุยต่อครับ บ๊ายบาย กล้อง มาใส่แว่น <coughs> มาใส่แว่นตา แสบตา ใส่แว่นวะตัดแสง มันเหลี่ยมตามาใส่แว่น นะครับนานากับคันบ๊ายบายครับช่วงนี้ สายหวาน ทีมงานครับบาซอนสี่แปดกับเรียบร้อยเบอร์พันครับ สาย วาย เค เค ศูนย์จุดแปด ฝูงกระสูบ
มันก็สิสบายโพดดอกอ้าว
ตายหมู
ก็ได้ปลาเนาะคอย
เราก็ได้คือกันที่มาโดนชน แย่วะ พาเขามาเนี่ยแต่ของเราก็ได้พาเขามาเสียตัวเอง ลองไปดูข้างนอก เรื่องข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวเจอไฟแรงกว่า